สวัสดีครับนะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่ในช่วงนี้นะเรียลลิตี้นะครับมีได้ทุกที่ ไม่ว่าจะที่แข่งนั้นจะมีคนหรือไม่มีคนนะ <laughs> อะไรไหม นะวันนี้ครับเหมือนเดิมนะครับพาคุณมาใกล้ชิดมาสัมผัสนะกับโอ้โห แต่อีกหนึ่งศิลปินนะครับที่อยู่ในใจคุณหลายๆคนนะครับเขาคนนั้นไม่ใช่ใครนะครับสังเกตว่าให้ดีนะครับด้านหน้านี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังผ่านทางคลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์ไปแล้วได้ยินไหมเคยรู้เคยได้ฟังหรือเปล่า เคยได้ฟังเนาะรู้จักไหม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองชื่อคลื่นว่าอะไร แหมมองใหญ่ <laughs> ประตูน้ำเรดิโอ เอฟ เอ็ม นั่นเองครับ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดศูนย์นะครับวันนี้สัมภาษณ์เสร็จนะครับจากกล้วยสแตมกล้วยสแตมร้องเพลงอะไรเอ่ย อะไรนะ ฮะไม่ใช่แฟนทำแฟนไม่ได้ ชื่อเพลงอะไรนะครับ ถ้าน้องยังโสด นะพี่ก็ขอไปบวชแล้วกัน <laughs> น้ำนิ่งไหลลึกใช่ไหมอ่าศาลาแดง เอาศาลาพักใจอ่าแล้วมีรักสีเศร้า อะไรครับ <laughs> อ่าโอเคถูกต้อง <laughs> แม่น้องดัดฟันเนี่ยสงสัยอยากจะดัดเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะตอนนี้นะครับคุณกล้วยสแตมนะครับกำลังเดินทางมานะครับเมื่อสักครู่นี้ครับเพิ่งจะลงเครื่องนะ รถสกายแลบนะล้อหลุดตรงนี้เองนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาถึงในศูนย์การค้าตลาดประตูน้ำแล้วนะครับสังเกตแม่ค้านะครับแม่ค้าแต่นี้นะครับยิ้มทีไรนี่ฟันหลอกันเลยนะสงสัยกินทอฟฟี่เยอะนะครับนะและอยู่นี่ถ้าเกิดพร้อมหรือยัง นะพร้อมหรือยังครับ อ๋อผมยังไม่พร้อมนะ <laughs> นะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในด้านหน้าด้านในด้านซ้ายก็ดีด้านขวาก็ได้นะครับหรือจะเป็นด้านหน้าหรืออ่ะตรงกลางระหว่างใจคนดีคนดีเอ้ย <laughs> นะ นะครับน่ารักมากสอบเสร็จหรือยัง แล้วโดดเรียนมาใช่ไหม อาจารย์ฝ่ายปกครองชื่ออะไร ขอเบอร์พี่โทร <laughs> นะน่ารักมากนะครับนักเรียนโรงเรียนอะไรรู้ใส่เสื้อแดงแป๊ดเลยอู้ งำพิธีกรหมดอ่ะพร้อมแล้วพบกับตัวจริงครับตบมือดังๆครับ ห้าร้อยบาทได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> อ่าโอเคครับให้พี่กุศสวัสดีกัน
ห้าร้อยบาทเลยครับ นี่คือนี่คือหน้าม้าใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้น้องก็มานะครับขอบคุณน้องๆจากพาณิชย์ด้วย
อ่า พาณิชย์เชียงการที่เราไปเยี่ยมขึ้นเก้าสิบเก้ามา
ใช่เมื่อกี้นะครับบอกว่าน้องก็มาน้องบอกจะมาตกลงก็มาจริงมาตามนัด
นะ ครับครับมาตามคำพูดด้วย
น่ารักมากน่ารักมาก
วันนี้ วันนั้นตอนเราเจอเจออยู่ประมาณ สามสี่ ตัวเนาะ
สามสี่คนสิครับ
อ้าว
พี่ก็เออ
นะทั้งหมดแถวหน้านี่สี่คนเนี่ยเฮ้ย
ใช่
เอ้า
ก็ตอนนี้กำลังนั่ง
แล้วอีกคนแล้วอีกคนเป็นใคร
กำลังพี่ตอนนี้มีกำลังกำลังนั่งรถบัสมาอีกประมาณสามรถบัส
ต้องเข้าใจนะ
กำลังมาต่อ
ระหว่างระหว่างกับประตูน้ำไกลมาก
ใช่ เชิญได้พี่นั่งกันได้เลยครับร่วมสนุกสนานกันได้
อาเชิญครับเชิญครับเชิญครับถึงเข้ามานะครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการร้องเพลงด้วย
อ่าสนุกสนาน
ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ
เขาเรียกมิสแอน นะใครกรี๊ดใครกรี๊ดดังได้รางวัลอะไร
อ่าครับผม อันนี้นะครับ
ใครกรี๊ดกรี๊ดเสียงดังได้รางวัลอะไร
กรี๊ดเสียงดัง เราจะให้จุ๊บอภรกลับบ้านเพราะว่าเสียงแหบเสียงแห้ง
และและเขาเรียกอะไรนะอ่า ขิงขิงชงนะครับใครดูแลนะครับลำคอ
อ่า ใช่ ปกติที่ทำมาเล่นคอนเสิร์ตนี่เก็บบัตรคนละร้อย
โอ้
หรือไม่ก็โต๊ะพันห้าถึงสองพันบาทวันนี้ฟรี
อืม
เชิญนั่งได้นะครับเชิญนั่งได้เลยทุกๆคนนะครับร่วมสนุกสนานกันได้กับประตูน้ำตรงนี้ด้วยครับผม
เขาเรียกว่าเป็นการสัมภาษณ์แบบเขาเรียกว่า
กันเองสีสันกันเอง
แฟนเพลง อ่าเขาเรียกว่าช็อกแฟนเพลงเลยวันนี้นะครับพร้อมกับมินิน่ารักน่ารักนะครับจากศิลปินน้ำเสียงนุ่ม
ใช่ครับ ครับผม
หล่อไหมครับ ให้ผมเนี่ย
เห็นไหมน้องข้างหน้ามีคนเดียวเลยบอกว่าหล่อเนี่ยสเปคของเราจะอยู่ประมาณเนี้ย
ตาเหลือเพลง
เมื่อคืนฝันว่างูรัดก็บอกจะเจอเนื้อคู่
ใช่แล้วเชียวนะเนี่ยเออ
น่าจะใช่แล้ว เออ
เธอเธอสวยมากสังเกตดี ผู้หญิงอะไรเลี้ยงหนวดคอยเยอะเลย
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนพี่อย่ากัดเขาเยอะ
เพื่อเล่นเพื่อเล่น
อย่ากัดเยอะอย่ากัดเยอะ
นะ รักหรอกถึงหยอกเล่น
อ่าครับผมครับ
สังเกตเวลาหล่อนยิ้มนะ
ทำไมครับ
โลกนี้จะเบ่งบาน ชาวบ้านจะด่าเราที่หัว
น่ารักครับน่ารัก
วันนี้วันนี้ทางกล้วยสแตมนะครับคุณกล้วยสแตมมาผลงานเพลงอัลบั้มชุดที่สอง
ครับ ใช่ครับ
ชื่อชุดว่าอะไร
ชื่อชื่อชุดว่าคำว่าจบ ทุกอย่าง
ลบทุกอย่างไม่ได้
ไม่ได้ อ่าครับ
เคยฟังเพลงอะไรของกล้วยครับ
หรอ เคยฟังจำได้เพลงอะไรบ้างครับรู้จักบ้างไหมครับ
กล้วยตานีปลายปีเหี่ยว
น้ำนิ่งไหลลึก ศาลาพักใจ ฮะ ถ้าน้องยังโสดยังโสดไหมครับ
ถ้าน้องยังโสด
รักหมดใจใจหมดรัก
รักเลยเอ้
เออ
ย น้องคนไหนโสดครับยกมือขึ้นครับ
สุดยอดแถวหน้านี่โสดหมดเลย
แล้ว จำได้นี่โอเคนะ
ใช่
แถวหลังนี่จะยกดีไม่ยกดีวะ
ก้ำกึ่งกึ่งกึ่ง
มันมาแอบดูหรือเปล่าวะ
เออประมาณคิดอยู่ว่าโสดดีหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นโสดเฉพาะวันนี้แล้วกันนะแค่อนุญาตนะครับ
ครับ ครับผม
และทีนี้อัลบั้มนี้เรียกว่า มาวันนี้มาทัวร์ที่ไร
ครับแล้วแล้วเพลงนี่ ดนตรีนี่ยังไงครับ
ตอนนี้แผนกซาวเรากำลัง
อ๋อใช่ไหม
แผนกซาวเรากำลังมั่วอยู่นะครับ
อ๋อ
นะช่วงนี้เป็นการคุยนะครับรีแลกซ์
ครับ
ง่ายๆสบายๆอยู่ไกลๆมานั่งได้ครับไม่กัดครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ก็มาถ่ายรูปแล้ว
ผมไม่กัดนะ
อ่าใช่เมื่อกี้พี่สาวก็มาถ่ายรูปแล้วน่ารักมากๆเลยครับ
น่ารักมากครับนะ
พี่ก็บอกมาไม่ได้นะครับไม่มีคนเฝ้าร้าน
ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่พี่ลุกมาไม่ได้
ครับ
ครับรู้สึกว่านั่งลงแล้วมันยึดนะ เส้นยึดนะ
เออ เนาะ
นะโอเคครับทีนี้มาเข้าถึงงานเพลง
ครับผม
เมื่อกี้สัมภาษณ์เสร็จจากร้อยสองมาแล้ว
ครับผมครับ
อ่าเมื่อกี้ก็ดีเจเอกลักษณ์ไม่เจอกันบ่อยหรอกนะครับเขาอยู่
ครับ
วี เอฟ เอ็ม นู่น
ใช่ใช่ครับ
นะครับวิสาเสียงไทยแลนด์นะเมื่อกี้ก็ได้ทักทายพูดคุยแล้วก็ร้องผลงานเพลงเพราะให้กับทางคุณผู้ฟัง
ครับผม อ่าเดี๋ยวร้องเพลงให้ได้ฟังกันนะครับวันนี้
ทีนี้ เรามี
เอามาประมาณแปดสิบเพลง
อืม
คัดมาประมาณแปดสิบเพลงแต่ร้องจริงๆประมาณสามเพลงนะครับ เดี๋ยว
ไงเลยนะครับวันนี้นะครับนอกจากงานที่เรียกว่าสบายๆตรงนี้นะครับเป็นการบันทึกรายการนะที่จะทำไฮไลท์ทำสกู๊ปทำอะไรต่างๆก็มีน้องๆนะครับขอบคุณน้องๆมากนะครับมาร่วมสนุกสนานเดี๋ยววันนี้ทางคุณผู้ของเรานะครับจะมีงานเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ด้วยและชุดเก่า
ครับ ครับผม ใช่ครับ ชุดเก่าชุดใหม่วันนี้เราร้องให้ได้ฟังกันหลายๆเพลงเลยนะครับหลายๆบทเพลงเลย
ครับครับ ครับผมงานหน้าฝากไว้ถ้าถ้างานหน้าอัลบั้มสามมาทำไมอย่างนี้นะ
นะครับ สัญญาสัญญากันไว้ก่อนว่าพี่ร้องไม่จบอย่าเพิ่งกลับนะครับ
ครับ
เพราะถ้ากลับเดี๋ยวพี่จะเหงานะครับ เออ
นะเข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ
เราผมได้ค่ะ
นอกนั้นไม่รู้เรื่องรู้เรื่องอยู่คนเดียวเนี่ย น่ารักมาก
ครับครับ
ให้สัญญาก็มาตามสัญญานะ
ใช่
อืมนะครับแล้วฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งนี้ล่ะ
แน่นอนพี่ก็
ใครเนี่ยยิ้มหน้าบานเลยนะ
ผ้าผูกผมพี่ก็สวยมากเลย
ละเล่นละเล่นน่ารักหลอกเล่นหยอกเล่นเนี่ยนะ
ครับ
จ๋า นะ
มนต์รักเรรยออัลบั้มชุดเก่าๆเลยชุดแรกเลย
request มาเลยนะเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้เลย
ใช่ไหม
ครับ
เธอไปอยู่ไหนมา
เป็นแฟนพันธุ์แท้จริง
เธอไม่รู้เหรอเขามีอัลบั้มสองนะ
ไม่แต่เก่งนะเป็นอัลบั้มชุดที่ตอนปีสี่เจ็ดเลยครับเป็นอัลบั้มชุดแรก
ครับครับนั่นคือ ช่วงแรกๆเลยนะครับ
ใช่ช่วงแรกๆเลยครับ
ช่วงแรกๆที่ยังยังไม่ได้มาอยู่กับทางแกรมมี่โกลด์เนี่ยนะครับแกรมมี่นี่นี่คืออัลบั้มสองนะตามความเข้าใจนะครับ
อ่า ใช่ครับ กับแกรมมี่นี่ชุดที่สองแล้วใช่ครับชุดที่สองแล้ว
นอกนั้นจะมีมาสี่อัลบั้มครับนะครับทำเอง
ใช่ครับ
ทำเองผลิตเองครับหน้าดำคำเครียดเลยนะ
เมื่อก่อนจะเป็นค่าย ดี เค เอฟ นะครับ
ครับ
ที่ช่วยไม่ต้องก็ได้นะครับมันช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
ขอผ้าขี้ริ้วแทนนะ
ถ้าซ้ำขึ้นมาได้ถ้าขาวขึ้นมานี่โอเคนะ
นะครับไม่ได้เดี๋ยวนำเงินนะ
อ่าครับผม
นะครับทีนี้ มาวันนี้ครับคุณอยากจะฟังเพลงไหนนะครับนึกไว้ในหัวใจในดวงใจคุณดีๆนะครับ
แนะนำเข้ามาได้
สะกิดคนข้างครับนะนะท่านที่อยู่ข้างๆครับเข้ามาได้นะครับนะคล้องแขนคนข้างๆซึ่งไม่ใช่แฟนก็มาได้นะครับ
ขอได้ ครับ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอร้องเพลงนี่น่าจะมีหลายๆคนที่ร่วมสนุกสนานกันนะครับ
โอเคครับขอเชิญเลยนะครับวันนี้สนุกสนานฟรีสไตล์นะครับไม่ทราบว่าทาง ซาวเรา ซาวได้หรือยังนะครับ
อ่าครับผม โอเคยังครับ
โอเคใช่ไหมครับ
นะครับเดี๋ยวฟัง
พยักพยักหน้าหมายความว่าไง
อะไรนะครับ
พยักหน้าหมายความว่ายังไง
คือโอเค
โอเค
โอเค
โอเคแล้ว
เดี๋ยวฟังเพลงอัลบั้มชุดเก่าๆก่อนนะครับมอบพิเศษทุกๆคนแล้วกันนะครับ
เอา เอาเป็นว่ามอบหน้าที่และก็เวทีตรงนี้ครับให้กับกล้วยสแตมครับอ่านด้านหน้าเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวฟังเพลงศาลาพักใจก่อนแล้วกันนะครับมอบพิเศษทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับ คนเยอะเราร้องเยอะนะครับคนน้อยเรากลับนะฮะ <laughs> อ๋อสวัสดีกันครับศาลาพักใจครับ
วันนี้สามร้อยคนครับอยู่ที่นี่นะครับ คนละร้อยบาท
ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป เป็นเพลงอัลบั้มชุดเก่าๆเลยนะครับตั้งแต่ ประมาณปีสี่สิบเก้านะครับศาลาพักใจนะครับ ฉันก็ลงดีใจ ที่เธอ ให้ความรักความสำคัญ เก็บเอาไปนอนเธอแอบฝัน ว่าเรารักกันเหนือใครแท้ที่จริง เธอนั้น ไม่เคยให้ความจริงใจ กับฉัน เลยถ่ายรูปได้เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ไม่เคยคิดจะสนใจเพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ต้องการแค่เพียงพักใจ ให้หายเหนื่อยร้องได้ไหมข้างหน้าฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา หายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป เธอทำให้ฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทางเธอทำให้ฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอเหนื่อยล้ายามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวังวันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสักคำ วันนี้คนที่เข้ามาตรงนี้ได้ลมพัดหน้าตาโดยเฉพาะเลยนะครับ ข้างนอกคนหน้าตาขี้เหร่ครับเราไม่ให้เข้ามาเลยส่วนมากคนที่อยู่ในนี้วันนี้หน้าตาดีทุกคนเลย เออ ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้นะครับเสียงดีมากๆเดี๋ยวอย่าลืมนะครับคนละยี่สิบบาทไปเก็บของพี่นะครับนี่หน้ามาล้วนๆเลยข้างหน้าตรงนี้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวร้องได้ไหมอยากฟังให้ชื่นใจสักครั้งหนึ่งอ่ะ สา อ้าว อ้าว ฝนสาปเธอก็ไป เธอทำให้ฉันนั้นเป็นดังเช่นศาลาริมทางเธอทำให้ฉันนั้นเป็น แค่เพียงศาลาพักใจ ยามที่เธอได้ลายามที่เธอผิดหวัง ก็ทำเหมือนมีใจให้ ตอนที่เธอสมหวังวันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสักคำ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ไม่เคยคิดจะสนใจ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ต้องการแค่เพียงพักใจ ให้หายเหนื่อย ต้องการแค่มาพักใจให้หายเหนื่อย ต้องการแค่ที่พักใจ ให้หายเหนื่อย
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณมาก
นะนั่นคือหนึ่งผลงานเพลงชื่อชื่อเพลงว่าอะไร
ใช่
ฮะ
ศาลาพักใจ
รู้ได้ไง ก็ฟังนะครับก็งั้นนะครับ
ใช่ตอนนั้นน้องก็ยังเด็กๆอยู่เลยนะฮะ
ครับ
ตอนศาลาพักใจนี่
รู้สึกรู้สึกว่าจะวางสัก
สี่ห้าปีที่แล้ว
ชงนมดื่มอยู่ตอนนั้นเนี่ย
ใช่ครับ